We don't smoke. Fuck off! Fuck off!
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นนะฮะกลับมาพบกับผม kimojung นะฮะกับปราสาทวันอาทิตย์นะฮะระดับ ปกตินั่นเองนะครับ ไปดูกันครับใช้ตัวอะไรบ้างนะฮะ
Test your strength here.
ก็สำหรับตัวที่ใช้แก้ในวันนี้ก็ต้องเป็นคารินนะฮะไม่ก็ลีโอนะฮะ
Does anyone require my assistance?
ใครมี คารินใช้คารินใครมีลีโอใช้ลีโอนะฮะกัน death 5 turn นะครับแล้วก็ฟื้นชีพ1รอบนะฮะ ตัวที่เหลือก็เพิ่ม damage หมดเลยครับเน้นเก็บแต้มในช่วงแรกๆนะครับ ตำแหน่งของไอรีนกับเอสเนี่ยผมแนะนำอยู่แล้วนะแต่สำหรับตำแหน่งของเดลโลเนี่ยสามารถใช้เป็นลาเชลก็ได้นะถ้าลาเชลจะดีตรงเคาน์เตอร์เยอะ turn จะไปช้านะครับ damage ใช้เป็นเซอินหรือจูฟี่ได้หมดนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะตัวยืมจริงๆเนี่ยด้วยความที่มันกันแค่5 turn มันทำให้ turn 6 turn 7เราเนี่ยจะไม่มีตัวแก้สถานะนะครับ แต่ผมหาลูซี่ยืมไม่ได้นี่สิ อีกแล้วนะครับไม่มีใครตั้งลูซี่เลยนะ ก็อาจจะมีขาประจำคนหนึ่งก็จะตั้งลูซี่ไว้นะ จากนั้นเราก็เน้นแบบ แมนๆอ่ะ ตบๆให้มันจบไปเลยแล้วกัน นะครับ ก็ใช้เป็นสายโจมแล้วกันนะ ตัวที่ใช้เป็นสายโจม ใครมีของเบ้งเอาลงได้นะวันนี้ เกี่ยวปะวะไม่กันเดสงงไม่เกี่ยวของเบ้งไม่เกี่ยวของเก้งวันลาเชล ยืมเป็นเดลโลแล้วกัน ถ้างี้ผมเปลี่ยนตัวนี้ ตัวของเดลโลเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นลาเชลแล้วกันนะครับ เผื่อยืมเผื่อคารินตายไวก็ยืมเดลโลมาเสียบปั๊บก็ครบทีมเลยน่าจะเก่งสุดแล้วนะ โอเคฮะไปลองกันครับ แรกๆก็ปล่อยตามสบายนะฮะชิวๆไปนะครับ เต็มเนื้อเต็มตัวไปก่อนนะฮะ โอ้ยขออภัยเต็ม นั่งไปก่อนนะโอเคให้มันออก skill ครับแล้วเราไม่ออกแล้วนะ เมสามมันจะได้ใช้ท่าลาเชลเคลียร์ลูกมันไปด้วยครับแล้วก็ลดโจมลด def บอสนะ ด้วยความที่มันกัน death แค่5 turn นะทำให้เราหวังผลเป้าหมายได้แค่5 turn เท่านั้นนะ ต้องเน้น damage ช่วงแรกให้ดีที่สุดนะฮะ คารินปล่อยตายครับไม่ต้องฮิวครับ ยิ่งตายเร็วยิ่งดีนะเราจะได้เอาเดลโลนออกมาเพิ่ม damage นะ จิ้มไปครับ skill เดี่ยว skill อะไรแรงๆ ใช้ไปเลยนะ โอเคฮะ 300,000 แล้วครับ สำหรับของตัวที่ใส่เนี่ย รบกวนดูคลิปย้อนวันก่อนหน้าๆก็ได้นะ ผมทำอาทิตย์เดียวกันนะ ของจะเหมือนเดิมนะฮะทุกตัวนะครับ ก็ดูไล่มาตั้งแต่วันจันทร์ก็ได้นะฮะ เพราะวันอาทิตย์จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมอัดนะฮะ อันนี้400,000 กว่าครับ เพิ่งขึ้น turn 2นะ จัดว่าดีอยู่คาริน แต่คารินมี2ชีวิต น่าจะตายยากนะฮะ จริงๆอยากให้มันตายไวๆ เอาเดโรนออกมาคะแนนจะดีกว่านี้นะ ช่วยมาสับพี่คารินหนูหน่อย อยากเอาเดลโลนออกมาแล้ว สวนไป โอเคโอ้ยยังไม่ตาย ชีวิตแรกยังอยู่ โอเคฮะ คารินเหลืออีก1ชีวิตฮะ แต่เข้า turn 4แล้วนะ ถ้าจะลุ้นแต้ม2ล้านต้องได้1.6 ล้านนะฮะ คิดว่าไม่ถึงนะฮะ น่าจะได้แค่ระดับเกินล้านนะฮะ อีกนิดนึง ฆ่าหนูที อ้าว buff เอสหมดนะฮะ แต่ขอยิงก่อนแล้วกัน ขึ้น turn 5แล้วครับ ออก skill ก่อนค่อยกดเดโลนออกนะ ระหว่างมันหมุนเนี่ยเอาเดโลนออกมานะ รอ cooldown skill ไปด้วยนะ โอเคฮะ เริ่มติดเดทแล้วครับ เนี่ยแหละฮะ งานจะมาแล้วครับ มันตายไวหน่อย เพราะว่าหายืมลูซี่ไม่ได้นะ อย่างเซ็ง ใครอยากตีชิวๆเอาลูซี่ลงแทนลาเชลเลยก็ได้นะ เผื่อไว้ แต่ผมว่าก็โดนเดทตายอยู่ดีอะ เพราะว่าตัวลูซี่มันกันแค่4 turn นะฮะ ทางที่ดีที่สุดก็คือเอาลูซี่จากตัวยืมนั่นแหละฮะ พอเดทเราใกล้หมดใช่ป่ะ กันเดทจากคารินใกล้หมด เราค่อยเอาลูซี่ออกมานะ นั้นจะดีที่สุดนะ ตามความรู้สึกผมนะ มันก็ทำให้ turn 6 turn 7เราได้ตีเต็มๆอะไรเงี้ย แต่นี้ก็คือหลุดมาได้ถึง turn 7นี่คือต้องฟุกนิดนึงด้วย เพราะว่าบางทีมันซ้ำเดทปั๊บก็คือตายเลยนั่นไง ประมาณเนี้ย ตายเลยนะ ทีมันไปสับตัวหลังปั๊บคะแนนหายเพียบ มันแปลงร่างแล้ว Turn 8แล้วนะ แค่มันสวนหรือฟันทีเดียวก็ตายแล้วนะ โอเค แรงมากนะฮะ เกิดปั๊บแม่งเหยียบเลยโหด ก็ขาดนิดๆหน่อยๆนะ ผมต้องไปหาเทคนิคเพิ่มเติมนะถ้าจะเอา2 ล้านเนี่ย ไปหมดหรือเปล่าฮะโอ้ยไอรีนถึกจริงจัง เรียบร้อยครับ คะแนนดิบได้1.4 ล้านกว่า รวมโบได้1.8 ล้านนะฮะ ก็ไม่ถึง2 ล้านนะครับ แต่ก็เกินล้านนะ ก็ดูเป็นแนวทางนะฮะ แล้วก็ต้นคลิปได้บอกแล้วนะฮะว่าตัวไหนใช้แทนได้บ้างนะครับ บางทีเห็นเพื่อนๆถามกันเนี่ย ก็เลยบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเผื่อใครไม่มีตัวนู้นตัวนี้ก็ตามที่บอกครับ นั่นแหละฮะ ตัวไหนแทนตัวไหนได้บ้างนะฮะ ตัวไหนเป็นตัวหลักนะฮะ ก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ซีรีส์การตีปราสาทรายวันระดับปกตินะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์กันพอสมควรนะฮะ แล้วก็คิดเห็นประการใดเกี่ยวกับซีรีส์นี้นะฮะ คอมเมนต์กันมาได้ใต้ล่างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำ playlist ไว้ให้นะฮะ ก็ใครหาไม่เจอนะฮะ เปิดเข้าช่องไปแล้วก็ดูตรง playlist นะจะมีอยู่นะครับ ครบถ้วนทั้ง 7 วันนะฮะ แล้วก็ฝากบริการเติมเงินนะฮะ ใครสนใจก็เติมเองลำบากก็นั่นเลยฮะ ตามลิงก์ได้เลยนะครับ ติดต่อได้โดยตรงนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ